แอปเป๋าตังมีอยู่แล้วก็ใช้สิครับก็ได้นะฮะ
แต่อันนี้
แล้วทำไมถึงมีกติกาว่าต้องไม่เกินสี่กิโลรู้ไหมฮะ นั่นคือข้อจำกัดของบล็อกเชนฮะ เพราะอยากจะใช้บล็อกเชนเหลือเกินอ่ะ แล้วบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นระบบที่ รัฐเข้าไปตรวจสอบไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ทราบนะระบบบล็อกเชนนี่คือเป็นระบบที่ผู้ใช้ตรวจสอบกันเอง แล้ว ที่เกิดขึ้นที่ทำไมเงินสกุลดิจิตอลเนี่ยณวันนี้แบงก์ใหญ่ของโลกปฏิเสธที่จะทำธุรกรรมด้านนี้แล้ว ประกาศแล้วใหญ่ที่สุดในโลกเชส ไม่เอาแล้ว เพราะเป็นระบบที่ไม่มีกฎหมายใดรองรับเลย ตรวจสอบกันเองเนี่ยกลายเป็นถูกใช้เป็นเครื่องมือในการฟอกเงินซะเยอะถูกใช้ในการโอนเงินระหว่างประเทศซะเยอะเพราะฉะนั้นธนาคารใหญ่ ของโลกเนี่ยวันนี้ไม่ไม่รับทำธุรกรรมด้านนี้แล้ว แล้วเรากำลังจะวิ่งเข้าไปสู่ อะไรผมก็ไม่ทราบมันดียังไงสำหรับประเทศนะครับผมถามนิดนึง Big Data หรือ Financial Data หรือเอาพฤติกรรมของผู้บริโภค รัฐบาลมีหน้าที่เก็บไหมฮะรัฐบาลมีหน้าที่ปกป้อง ข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนนะครับถึงมีกฎหมาย พี ดี พี เอ ไงแล้วคนที่จะทำคือใครฮะยังไม่รู้เลย ไม่ทราบเลยฮะ ต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ฮะที่จะต้องทำแอปเหล่านี้ขึ้นมา แต่เงินสกุลดิจิตอลวันนี้คนอื่นทำไม่ได้นอกจากธนาคารแห่งประเทศไทยตามกฎหมายนะฮะ แล้วรัฐบาล จะทำให้ถูกกฎหมายยังไงฮะ คือมันมีคำถามค่อนข้างเยอะแต่ที่ผ่านมาเป็นการตอบที่ไม่ตรงไม่ตรงกับคำถามมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะไปฟันธงได้ว่าเฮ้ยคุณจะทำวิธีนี้แล้วมันจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคนที่เขาเป็นห่วงฮะ เขาเป็นห่วงเขาก็กังวลสำหรับประเทศเหมือนกันเขาเป็นเจ้าของประเทศคนหนึ่งฮะ อย่าไปมีอคติกับเขาควรจะอธิบายมากกว่า ไม่นายท่านนายกเองตอนหาเสียงท่านก็บอกว่าเนี่ยบอกให้ห้างสรรพสินค้าเตรียมของไว้แล้ว งงไหมล่ะครับ แล้ววันนี้ก็บอกด้วยบอกว่าเออถ้าในบ้านมีหลายคนสี่ห้าคนรวมกันสี่ห้าหมื่นเอาไปลงทุนได้เอา ลงทุนเงินดิจิตอลลงทุนกับใครฮะ ลงที่ไหนครับ convert เป็นเงินได้ไหมแปลงเป็นเงินบาท แล้วแปลงยังไงใครรับ มันไม่มีคำตอบอะครับ